ทำงานค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาทำงานกันแล้วค่ะ คุณพ่อบ้านกำลังดูดฝุ่นอยู่ค่ะ เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะคืองานของพวกเรา ตื่นเช้ามาอาบน้ำทานข้าว เสร็จแล้วก็ต้องมาทำงานนะคะ เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังดูดฝุ่นอยู่ค่ะ แต่ก็อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า เราทำงาน แบบนี้นะคะ ทุกวันจากเช้าจนถึงเย็นเลยล่ะค่ะ ก็เหนื่อยนะคะ แต่ก็มีความสุขเพราะมันเป็น ธุรกิจของเราเอง เราทำเองได้เงินเองค่ะ ก็ทำทำไปเท่าที่แรงยังทำได้นะคะเพื่อนๆ มีความสุขในทุกๆวันที่เราได้ทำงานค่ะ โอ๊ยลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ ลมค่อนข้างแรงเลยอะค่ะ นี่นะคะ งานของมาดามแก้วพาสเทล แต่งตัวสวยๆ แล้วก็มาทำงานค่ะ ให้กำลังใจตัวเองทุกวัน ทำงานสู้กับงาน บอกตัวเองทุกวันล่ะค่ะ ว่าอายุของเราเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ คุณพ่อบ้านกำลังดูดฝุ่นอยู่ค่ะ พี่แก้วก็แวบมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นั่นนะคะเหลืออีกหนึ่งคันที่ยังไม่ได้ล้าง ก็ทำไปเรื่อยๆล่ะค่ะเพื่อนๆ ทำอย่างมีความสุขค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เหลือทำภายใน แล้วก็เช็ดสี เช็ดกระจก เช็ดสีนี่มันเป็นหน้าที่ของพี่แก้วนะคะ ส่วนภายในก็เป็นหน้าที่ของพ่อบ้านค่ะ ก็ทำกันสองตายายค่ะ ทำไปอย่างนี้แหละค่ะ ทำทุกๆวัน โอ๊ย เสียงดัง เสียงดังแข่งกับพี่แก้ว แล้วก็ แวบมาทางนี้นิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแพลนกล้องมาทางนี้หน่อยนะคะ พี่แก้วอยากให้เพื่อนๆได้เห็นต้นไม้ที่พี่แก้วปลูกไว้ มันคือความสุขนะคะเพื่อนๆ พี่แก้วทำงานด้วย แล้วก็เวลาว่างก็จะมาปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกไว้ชื่นชมเองนี่แหละค่ะ พอมันออกดอกเนี่ยค่ะ ทำให้เรามีความสุขนะคะ พอดีเสียงดังนะคะ พี่แก้วก็เลย แวบมาทางนี้นิดหนึ่งนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมดอกไม้อีกรอบหนึ่งนะคะ อาจจะเห็นซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ก็ ชื่นชมไปนะคะ โอ้ยเสียงดังนะคะ ลมก็แรง รถก็ผ่าน เพราะว่าถนนติดกับบ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ลมแรงมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลมพัดทีหนึ่งเนี่ย ต้นไม้ ใบต้นไม้นี่ปลิวหมดเลยอะค่ะ นี่นะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูลม ลมแรงมากค่ะ มันเป็นหน้าหนาว มันก็เลยจะมีทั้งลม ทั้งอากาศเย็นๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กล้วยไม้พี่แก้วกำลังจะออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ กล้วยไม้กำลังจะออกดอกแล้วค่ะ น่าจะเป็นดอกสีม่วงนะคะเพื่อนๆ สีม่วงก็สวยนะคะ แล้วก็มีต้นมหาเฮงเขาเรียกว่า ต้นเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ มันเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความชอบของพี่แก้วนะคะ ก็เลยซื้อเอามาปลูก ส่วนใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านให้มาด้วยนะคะ เขารู้ว่าพี่แก้วชอบต้นไม้ค่ะ ก็เลยให้มา เดี๋ยวแพลนกล้องทางนี้นิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ งานยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอพ่อบ้านเขาดูดฝุ่นเสร็จนะคะ พี่แก้วก็จะไปเช็ดสีเช็ดกระจกแล้วล่ะค่ะ ก็ทำงานอย่างนี้แหละค่ะทุกวัน ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็น บางวันก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ก็ทำทุกวันค่ะเพื่อนๆ ไม่มีวันหยุดนะคะ เพราะมันเป็นงานของเราเอง นอกเสียจากว่า พี่แก้วอยากหยุดเหนื่อยนะคะ ก็อาจจะพากันหยุดนะคะ แต่ถ้าไม่เหนื่อยก็เปิดร้านทุกวันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนอยากจะมาล้างรถก็มาล้างได้เลยนะคะ พี่แก้วร้านพี่แก้วอยู่ จังหวัดชัยภูมิค่ะ เพื่อนๆแถวนี้ถ้าอยากจะมาล้างก็มาล้างได้เลยนะคะ อยู่ในบ้านเดื่อนี่แหละค่ะ ตรงข้ามกับคงคารีสอร์ทนะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ติดกับโรงเรียนที่นี่แหละค่ะ เข้ามานิดเดียวก็เจอร้านพี่แก้วแล้วล่ะค่ะ แก้วเปิดร้านทุกวันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมดอกไม้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าเสียงดังมากเลยค่ะ แก้วก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายใกล้ๆบ้านได้ค่ะ เพราะว่า เสียงคุณพ่อบ้านเขาดูดฝุ่นในรถนะคะ เสียงออกจะดังไปหน่อยนึงค่ะ ไม่หน่อยหรอกเนาะเพื่อนๆเนาะ เสียงดังมากใช่ไหมคะ ก็เพื่อนๆอาจจะรำคาญได้เนาะ พี่แก้วก็เลย พามาชมต้นไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ บางต้นพี่แก้วไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่บางต้นก็รู้จักค่ะ นี่น่าจะเป็นเสน่ห์จันแดงใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ต้นนี้พี่แก้วไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ลายใบน้องสวยมากเลยนะคะ ใครที่เป็นสายต้นไม้ไม้ใบอาจจะรู้จักค่ะ แต่พี่แก้วบางต้นก็ไม่รู้จักค่ะ ส่วนนี้ก็ราชินีหินอ่อน น่าจะเป็นราชินีหินอ่อนยักษ์นะคะ อันนี้ก็พลูเขียวธรรมดาแต่ว่ามีลายนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็โชคเก้าชั้น ดูสิคะลมตี ใบไม้ของพี่แก้วปลิวไปหมดแล้วเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเนี่ย ต้นโปรดพี่แก้วอันนี้ต้นเล็กนะคะส่วนต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะมอนสเตอร่าใจแอนค่ะ แล้วก็มี อันนี้คือตระกูลฟิโลนะคะใบออกม่วงๆนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบออกม่วงๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าพี่แก้วจำชื่อไม่ได้นะคะเพื่อนๆถ้าใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์บอกพี่แก้วหน่อยนะคะ นั่นนะคะน้องอีพิด่างขาวพี่แก้วซื้อมาตั้งแต่ต้นเบบีเลยนะคะตอนนี้ก็ มีใบขึ้นมาหลายใบแล้วค่ะ ใบล่าสุดนี้นะคะเดี๋ยวพี่แก้วให้ดูนะคะ ใบล่าสุดนี้น้องแปลงร่างแล้วค่ะ ใบน้องเริ่มฉีกแล้วค่ะ สวยนะคะ สายไม้ใบก็จะชอบเหมือนพี่แก้วนี่แหละค่ะ เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวพี่แก้วขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวว่างๆพี่แก้วจะมาถ่ายไม้ใบสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ วันนี้ก็ขอลาแค่นี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจพี่แก้วมาดามแก้วพาเทลเยอะๆนะคะมากดไลค์ กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์เยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แก้วได้ทำ คลิปดีๆคลิปสวยๆต้นไม้สวยๆพวกนี้ให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ